บรรยากาศระหว่างการเล่นน้ำของเด็กๆนะคะ หน้าเต็มเลยอะ อัดวิดีโอ
เหรอ
ไปดิรีบลงเล่นนี่ได้กลับกัน ลุงแสบรอคนถ่ายรูปนั่นน่ะ อัดวิดีโอ จะถือขวดโซดาไปทำไม จะถือขวดโซดาไปทำไม
โอ้ใครบอกไม่เล่นวะเฮ้ยมันแตกมันระเบิด
เดี๋ยวมันจะแตก
ระเบิดใส่หน้าคน
ห้ามแตกนะ ห้ามแตก
ไอ้เกอร์
จังไรหนูเนี่ย โอ๊ยโอ้โหป้ายส้นตีนนี่ทำไมไม่หลบวะ เป็นแผลไหมเนี่ย
จ้าเอ๋ เดี๋ยวนะ พ่อเจ็บไหมเนี่ย ขายาว